อนุทิน ชาญวีรกูล ผู้นำทางการเมืองผู้ชี้ขาดในเวทีไทย อนุทิน ชาญวีรกูล คือหนึ่งในนักการเมืองไทยที่ทรงอิทธิพล และมีบทบาทกำหนดทิศทางของประเทศอย่างชัดเจนในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา จากพื้นเพในแวดวงธุรกิจรับเหมาก่อสร้างชั้นนำ สู่การเป็นผู้นำพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่ถูกมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลเกือบทุกสมัย บทบาทของเขาในฐานะรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือกระทรวงสาธารณสุขในวาระก่อนหน้า และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการประนีประนอม และการบริหารเชิงกลยุทธ์ที่หาตัวจับยาก พื้นฐานจากโลกธุรกิจสู่การเมือง คุณอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นบุตรชายของนายเถลิง และนางคุณหญิงสุพัชรี ชาญวีรกูล และมีบทบาทสำคัญในบริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริงแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวก่อนจะก้าวเข้าสู่สนามการเมืองเต็มตัว โดยเริ่มต้นจากบทบาทรัฐมนตรีช่วยว่าการหลายกระทรวงในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การเปลี่ยนผ่านจากนักธุรกิจใหญ่ สู่การเป็นนักการเมืองอาชีพทำให้เขาถูกมองว่าเป็นนักปฏิบัติที่เน้นผลลัพธ์ pragmatist มากกว่าอุดมการณ์จัดจ้าน การก้าวขึ้นเป็นพรรคชี้ขาดกับภูมิใจไทย จุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพทางการเมืองของคุณอนุทิน คือการรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พอทซึ่งเป็นพรรคการเมืองสายกลางที่เน้นนโยบายเชิงพื้นที่และเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้การนำของเขา พรรคภูมิใจไทยได้วางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในการเป็นพรรคผู้ชี้ขาด หรือ Kingmaker ที่พร้อมเข้าร่วมรัฐบาลได้กับทุกขั้วที่มีคะแนนนำ ทำให้พรรคมีความมั่นคงทางการเมืองสูง และเป็นที่ต้องการของพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง บทบาทเด่นและนโยบายที่เป็นที่จดจำ คุณอนุทินได้สร้างผลงานที่เป็นที่จดจำในบทบาทสำคัญสองตำแหน่งหลัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บทบาทนี้เป็นที่กล่าวขวัญถึงอย่างมากในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เขาต้องเผชิญกับวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี นอกจากนี้ นโยบายที่เป็นลายเซ็นของพรรคภูมิใจไทยคือ การปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด ซึ่งแม้จะสร้างความขัดแย้งและถกเถียงในสังคม แต่ก็เป็นนโยบายที่ถูกผลักดันจนสำเร็จ และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างกว้างขวาง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน การเข้ามาดูแลกระทรวงหลักที่มีอำนาจครอบคลุมถึงการบริหารราชการแผ่นดินส่วนภูมิภาค การปกครองท้องถิ่น และการดูแลความสงบเรียบร้อยทำให้บทบาทของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย และการสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคในระดับพื้นที่ การตีความประโยคสำคัญ ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชน สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำกล่าวนี้ที่ปรากฏในภาพ ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชน สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประโยคที่สะท้อนถึงเจตนารมณ์ทางการเมืองในบริบทของการแข่งขัน หรือการเปลี่ยนแปลงอำนาจ โดยสามารถตีความได้หลายมิติ ความพร้อมสู่ผู้นำสูงสุด เป็นการส่งสัญญาณถึงความปรารถนาที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยยืนยันว่าอำนาจที่แท้จริงต้องมาจากฉันทามติของประชาชน ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง การย้ำจุดยืนประชาธิปไตย เป็นการย้ำจุดยืนว่าพรรคภูมิใจไทยให้ความสำคัญกับหลักการประชาธิปไตยและอำนาจของประชาชน การเตรียมพร้อมรับมือการเลือกตั้ง หากคำกล่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงใกล้เลือกตั้ง อาจเป็นคำขวัญเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยเน้นย้ำถึงผลงานที่ผ่านมาในรัฐบาล สรุป ผู้กำหนดทิศทางการเมืองไทย อนุทิน ชาญวีรกูล ได้ตอกย้ำตัวเองในฐานะผู้นำทางการเมืองที่ไม่เพียงแต่รักษาฐานเสียงของพรรคไว้ได้อย่างมั่นคง แต่ยังขยายอิทธิพลจนกลายเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ในสมการอำนาจของประเทศไทย ด้วยบุคลิกที่เน้นการพูดแล้วทำหรือ action oriented และความสามารถในการทำงานร่วมกับพรรคการเมืองต่างขั้วทำให้เขายังคงเป็นบุคคลสำคัญที่ถูกจับตา และเป็นผู้กำหนดทิศทางว่าอำนาจทางการเมืองจะถูกจัดสรรและบริหารจัดการในรูปแบบใดต่อไปในอนาคตอันใกล้ ภาพประกอบ คุณอนุทิน ชาญวีรกูล ขณะกล่าวคำปฏิญาณหรือแสดงจุดยืนทางการเมือง